อันนี้เป็นอีกอ่างล้างหน้าหนึ่งนะคะที่จะพอมองให้เห็นที่จะแสดงให้เห็นเรื่องความผสมผสานระหว่างการเขียนลายในแบบของจีนโบราณจีนประเพณีนิยมกับ แบบฝรั่งที่เริ่มเข้ามา อันนี้เราจะเห็นได้ชัดจากที่ว่าตรงกลางนะคะที่เป็นอักษรจีนแล้วโดยรอบนั้นก็เป็นการเขียนใบไม้แบบจีนดอกไม้ใบไม้แบบจีนในขณะที่ผนัง ของอ่าง ที่เป็นลาย กราฟิกนะเป็นลายสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแล้วก็ขอบด้านบนที่เป็นดูเหมือนธงอันนั้นจะเป็นในสไตล์ของยุโรปช่างก็เริ่มที่จะมีการแบบพลิกแพลงแล้วก็ดีไซน์ให้ลองมาดูซิเออแบบนี้เป็นยังไง ก็ทำออกมาได้ ในช่วงต้นๆก็จะทำออกมาได้ฝีมือประมาณนี้นะคะก็ใบนี้เป็นลายน้ำทองอีกใบหนึ่งที่มีลวดลายผสมผสานระหว่างจีนและยุโรปได้สวยงามนะคะ ส่วนจะเป็นเห็นอีกด้านหนึ่ง จะเป็นลายที่เพิ่มเติมฝีมือของช่างจะเริ่มเขียน เรือใบแบบยุโรปแล้วก็ซับซ้อนขึ้นจะเห็นจากตรงกลางนะคะช่างช่างจีนจะเริ่มเขียนเส้นแล้วก็ลาย ที่เป็นแบบ ยุโรป ค่ะลายโดยรอบนั้นก็เป็นการตัดผสม cutting แบบเหมือน collage ในเทคนิคของฝรั่งนะคะ เราจะเห็นจากตรงกลางได้ชัดหน่อยนะคะเพราะว่าเรือใบแบบนี้จะเป็นเรือใบที่ฝรั่งนิยมเขียนในศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้า เหมือนกัน นะคะก็พอในตั้งแต่ยุคคังซีที่พระองค์ทรง แลกเปลี่ยนช่างสิบหมู่ระหว่างสำนักฝรั่งเศส สำนักสเปนสำนักอิตาลีเราก็มีคนที่ทำงานร่วมกับ ราชสำนักจีนนะคะจะมีช่างฝรั่งเศสที่ชื่อแปร์ฟรองซัว โกโคลสนะคะที่ทำงานในเรื่องเครื่องกระเบื้องร่วมกับราชสำนักจีนแล้วก็คนนี้กับช่างจีนได้ทำสิ่งหนึ่งที่พลิกวงการเครื่องกระเบื้องคือเขาปั๊มชื่อสองคนพร้อมกันนะคะในเครื่องกระเบื้องที่เขาทำเขาเรียกว่าอองเทอร์กอลก็คือมีสองตราทั้งฝรั่งและและจีนอยู่ร่วมกันนั่นนั้นก็ถ้ามีโอกาสก็คราวหน้าจะให้ท่านดูนะคะแล้วก็ ในส่วนของเรื่องสีก็คือว่าในพัฒนามาสูงสุดนะตอนนี้ก็คือกลุ่มของเครื่องกระเบื้องที่เป็นอ่างล้างหน้าที่มีอยู่ที่คอลเลกชัน ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินเนี่ยมีทั้งมีทั้งสองแบบให้ดูนะคะแล้วก็เป็นคอลเลกชันที่ค่อนข้างใหญ่สามารถดูลวดลายแล้วก็ได้อย่างใกล้ชิดแล้วก็เห็นทั้งว่าทางด้านใต้นั้นจะปั๊มแบบไหนนะคะ จริงๆแล้วใครที่อยากอยากดูเครื่องกระเบื้องราชวงศ์ชิงก็สามารถมาดูที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินมาชมกันนะคะมีเครื่องกระเบื้องในรูปแบบอื่นๆอีกทั้งในส่วนที่เป็นเป็นแพ็กเกจจัดเก็บเหล้าหรือว่าชานะคะก็ที่เป็นเครื่องกระเบื้องก็จะเห็นว่าราชวงศ์ชิงทำสีพิเศษพิเศษขึ้นมาที่เป็นที่ยอมรับของโลกนี้เช่นสีฟ้าที่มีความหม่นนิดหน่อย ไม่ใช่ฟ้าแบบฟ้านกกระเวกนะคะหรือจิ้งไทหลานที่มีสีมากนะคะแล้วก็ทำลงบน support คือเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือที่ใหญ่มากนะคะก็ถือว่าเป็นฝีมือช่างชั้นสูง ก็อาจารย์ฝาก เครื่องกระเบื้องอ่างล้างหน้าของสมัยราชวงศ์ชิงไว้ที่นี่อยากให้ทุกคนมาชมกันแล้วก็เดี๋ยวเรายังพัฒนาในเรื่องของ การ อยากให้เห็นอันนี้อันนี้อีกอันหนึ่งยังก่อนที่จะลาท่านผู้ชมไปนะคะจะมีสองอันที่ อันนี้จะเป็น ถ้าจะมองดีๆนะคะการเคลือบของเขาอย่างที่บอกว่า มีการเคลือบแบบพิเศษคือความวาวนั้นมันจะมีวาวเหมือนแบบมีแร่ธาตุอะไรบางอย่างเคลือบอยู่ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ค้นพบในในราชวงศ์ชิงได้นำแร่ธาตุบางอย่างมาเคลือบแล้วทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนกับมัน มีเหล็ก มีโครเมียมอ่ะคล้ายๆโครเมียมสมัยนี้แต่ไม่ถึงกับแวบแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลายน้ำทองที่ มีน้ำทองค่อนข้างเยอะ อย่างตรงกลางนะคะ ในส่วนของการเคลือบ ชิ้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นการเคลือบแบบพิเศษที่ค้นพบในราชวงศ์ชิงและก็ทำงานร่วมกับสำนักฝรั่งเศสนะคะ ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินตอนนี้เราเปิดให้เข้าชม เป็นปกติแล้วนะคะก็ใครที่ทราบข่าวใครที่สนใจวัตถุโบราณนะคะสนใจความเป็นมาสมัยราชวงศ์ชิงเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆภาพวาดนะคะแม้กระทั่งภาพทางก้าภาพสมบัติทิเบตนะคะศิลปะหรือตาประทับต่างๆซึ่งทางศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินมีคอลเลกชันใหญ่มากๆและเด่นมากๆในเรื่องของตาประทับนะคะส่วนอย่างอื่นเราก็มีเยอะเหมือนกันหยกนี่ไม่ต้องพูดถึงเราคืออาณาจักรหยกเลยทีเดียวนะคะแล้วก็แกะหลายรูปแบบหลายหลากรูปแบบมากอีกทั้งยังเป็นหยกเก่านะคะซึ่งมันหาดูได้ยากอยากให้ใครที่ผ่านไปมาหรือตั้งใจมาชมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านขอให้มาชมกันเยอะๆนะคะพาบุตรหลานมาชมเป็นของหายากนะคะแล้วก็สักครั้งหนึ่งเราต้องได้ชมสิ่งเหล่านี้ไว้เป็นบุญตาค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ ผู้รับมีความสุขนะครับ ผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณTraiThepนะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี่คือต้องพวกเกษตรกรนี่ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ